กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า วีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บผักโขมพี่น้อง ผักโขมชนิดนี้ยังบ่เคยกินนะพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ มันคือเป็นสีแดงสิเนาะ นี่แหม นี่จ้าพี่น้องเบิ่ง ยายวีจะเก็บไปลวกกินกับตำบักหุ่งเฮาจ้าพี่น้อง บ่เคยเห็นแหมพี่น้อง นี่เห็นบ่ สีส้มๆ นะ เอ้ย สีแดงออกชมพูจ้า นี่จ้า ใบ แต่ว่าใบมันก็คือใบอันนี้นะ คือใบผักโขมฝรั่งอันนี้แหละจ้า นี่เห็นบ่ มาเบิ่งทางพี้อีกพี่น้อง พี้ ลงพี่ละคนเดียว เพี้ยพี่น้องเต็มเลยแหม เต็มเลยจ้า มีแต่ผักโขมอันนี้อันเดียวเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ เต็มเลยนี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ก็แม่นจ้า เห็นบ่นี่ เต็มเลย กีฬาคอม นี่จ้าพี่น้อง สงสัยมันโลนจ้าพี่น้องเนาะ มันสิเกิด แต่ว่ายายหวีบ่เคยเห็นไผเก็บนะ ผักโขมชนิดนี้พี่น้อง เห็นบ่ ยายหวีก็บ่เคยเก็บจ้า สิลองไปกินเบิ่งพี่น้อง นี่จ้า แม่นหมดเลยจ้านี่พี่น้อง หลายต้นพร้อมนะ หลายต้นพร้อมพี่น้องพี่ เอา โมเมนต์ โอ้ กินได้หุ่นแฟชั่น กีฬากินหญ้าพร้อมพี่น้อง พี่เต็มเลยนะพี่น้อง ยายหวีบ่เคยเก็บนะผักโขมชนิดนี้แม่พี่อะ พี่จ้า เห็นบ่ นะ เนี่ย สิเก็บไปลวกกินพี่น้องเบิ่ง ถ่ายรูปไปแล้วจ้าว่ามันอันเป็นผักโขมอันใด ชื่อผักโขมชื่อหยังเนาะ ชื่อภาษาเยอรมันน่ะจ้าทุกคน นี่เด้อจ้า เต็มเลยแม่พี่น้องเพีย พุ้นก็แม่นจ้า น้อยๆ แน่ๆ สีมันงามแม่พี่น้องเห็นบ่ สีมันงามนี่จ้า เห็นบ่ ยายหวีบ่เคยเก็บเลยนะ บ่เคยเห็นไผเก็บพร้อมจ้ะนี่ นี่จ้า ทางพุ้นบ่มีอีกนะ มีส่ำนี่ล่ะจ้าพี่น้อง มีคูบเดียวนี่จ้านี่ งามพร้อมพี่น้อง ฝนตกใส่เพิ่น นี่จ้า ยายหวีสิเก็บไปลวกกินจักหน่อยพี่น้องลองเบิ่งเนาะ ว่ามันกินได้บ่นี่ เบิ่งหลังมันพี่น้อง เบิ่งพี่เห็นบ่ เคียกูด พากีฬามาย่างทุกคนก็เลยมาพ้อ เออ เก็บลองไปเบิ่ง บ่เคยเห็นพร้อมจ้า ผักโขมชนิดนี้เนาะ พี่งามพร้อมนะพี่น้อง งามพร้อมจ้า เห็นบ่ สีมันชมพูชมพูน่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่ นี่จ้า หลังมันก็ได้ เต็มเลยพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้อง ผักขมธรรมดาที่คนไทยเฮาเคยเก็บกินน่ะเนาะ ทุกคนนี่เห็นบ่ มันออกดอกแล้วจ้ะนี่ เนี่ย แต่ดอกสีส้มๆ สีอันชมพูน่ะบ่เคยเก็บกินแหมพี่น้อง เห็นบ่ จ้า มันแตกต่างกันอยู่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้กินได้มีประโยชน์มากเลยจ้าพี่น้อง ผักขมอันนี้ก็ได้ ธาตุเหล็กหลายจ้า นี่จ้าทุกคนเห็นบ่ มันแตกต่างกันเนาะกับที่ยายหวีเก็บเมื่อกี้นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้า งามพร้อม คนยายหวีเข้าไปดูใน Google แล้วเป็นผักขม Spinat Baumspinat ทุกคน กินได้จ้ะ อันนี้เป็นผักอะไรนะ ไอ้ Spinat ผักขมสีขาว อันนี้ผักขมสีชมพูเลยจ้ะนี่ ยายหวีเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกไงทุกคน เข้าไปเบิ่งใน Google เมื่อกี้นี่จ้า กินได้จ้าทุกคน พอดีเลย ยายหวีลวกกินกับอันนี้จ้า ส้มตำเราเนาะ ไฟกระพริบเนาะทุกคน ป้องกันแล้วนะ เปิดแล้วมันก็ยังกระพริบแดงๆ ทุกคน สีชมพูออกมาเนาะ คนมาซิมผักขมจ้า ยายหวีก็ได้ส้มตำทุกคน ลืมซื้ออันบักเขือเทศทุกคน ลืมซื้อบักเขือเทศมา แต่ก็บ่เป็นหยัง นัวจ้า แล้วก็มีปลาทับทิมทอดจ้าทุกคน มา มาซิมผักขมอันนี้ อันนี้ผักขมขาวทุกคน เก็บกินอยู่จ้า แต่ว่าผักขมอันนี้ยายหวีบ่เคยกินนี่ เห็นบ่นี่ เดี๋ยวเด้อจ้า ผักขมอันนี้ยายหวีบ่เคยกิน มันกินได้นะทุกคนนะ ยายหวีต้มเห็ด ว่าสิซุปเห็ด กินกับผักอันนี้ล่ะ ซุปเห็ดมันปูว่าซั่น บ่ทันได้ซุปทุกคน ต้มบ่ทันแล้วก็เลยส้มตำเลยจ้า มาทุกคนมา ส้มตำจ้า ทั้งไปเก็บเห็ด ทั้งเก็บผักจ้ามื้อนี้ มันก็ผักขมแหละพี่น้อง <coughs> เห็นขาวๆ อย่าว่าบ่เผ็ดจ้าจ้าทุกคน เผ็ด ทั้งกินทั้งเบิ่งอันต้มเห็ด ย้านมันปูมหม้อทุกคน ย้านมันปูมหม้อ ยายหวีบ่กินข้าวแล้วนะทุกคน กินอัน เพราะว่ามันค่ำแล้ว 4 โมง 5 โมงแล้วเนาะ งดข้าวเย็นจ้า แต่กินแบบกินผักจั่งซี้ล่ะ น้ำหนักลดอยู่นะทุกคน น้ำหนักไขมันลดอยู่นะ ท้องพุงยุบนะ แต่ก็บ่ปวดส้นจ้าทุกคน ยายหวีอ้วนคักทุกคน มันเป็นวัยทองมันเลยอ้วน เห็ดกล้วยปุ่มจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ย สีแดงพร้อมนะจ๊ะนี่ เป็นขนๆ อยู่ Spinat นะทุกคน ชื่อมันนะ Baumspinat ทุกคน ผักโขมล่ะ แปลเอา ภาษาเยอรมัน Baumspinat มากินไข่กับปลาอยู่ เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็บดจ้ะทุกคน แสงบ่ได้เปิดไฟดอก เป็นกระพริบแม่นบ่ ปลาก็นัวพอดีจ้า หมักงวดก่อนนั่นเค็มโพด งวดนี้พอดี ทุกคนโอเคแล้วจ้ะเนาะ มันสิยาวโพดจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ้ะทุกคน มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายวีนำแน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า แซ่บพี่น้อง